มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่าเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อมาริโอ้ เมาเร่อค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราทราบกันดีนะคะว่าหนุ่มโอเนี่ยไม่ได้ไปร่วมไว้อาลัยในพิธีฝังศพของอดีตผู้จัดการโกโก้นิรุณแต่ด้านมีภาพที่ไปร่วมทริปกับแก๊งเพื่อนออกมาซะอย่างนั้นเอองานนี้หนุ่มโอก็เลยต้องออกมาเคลียร์นิดนึงค่ะเกิดดราม่าขึ้นซะแล้วล่ะจ้า
ค่ะ อ้าว ทำไมไม่ไปร่วมอะคุณ มีอะไรสำคัญกว่านี้
คือจริงๆมีสำคัญกว่าแน่นอนนะคะไม่ได้ไม่ไปเพราะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะคือเป็นปมดราม่าที่แบบสายป่านแล้วก็มาริโอเนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานไว้อาลัยในพิธีฝังศพของอดีตผู้จัดการโกโก้นิรุณนะคะทั้งๆที่สองคนเนี่ยแจ้งเกิดจากการชักชวนของพี่โกโก้นี่แหละค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าคือหนุ่มโอ้เนี่ยเขาออกมาเผยนะคะว่ารู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ไม่ได้ไปร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายในครั้งนี้แต่ก็ได้ทำการส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจตั้งแต่ทราบข่าวมาแล้วพร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยติดโปรเจกต์พิเศษค่ะที่กำลังทำร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงซึ่งเป็นงานบุญนะคะและก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ด้วยส่วนเรื่องกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเจ้าตัวย้ำเลยว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
อา
ผมก็เสียดายครับแต่ว่าโอ้ก็ติดภารกิจจริงๆแล้วโอ้ก็ต้องต้องมีมีภารกิจพิเศษต้องทำอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยไปร่วมงานด้วยไม่ได้แล้วก็คิวก็ล็อกมาไว้อยู่แล้วครับแล้วก็มันก็เป็นที่มันก็เป็นอะไรที่กระทันหันนะครับแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล็อกคิวอะไรไว้ก่อนนะผมไม่ได้ไปเที่ยวครับคือเรามีโปรเจกต์พิเศษแล้วก็เป็นเป็นการทำบุญที่เดี๋ยวจะมีเป็นเป็นงานบุญงานกุศลอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าเราเรา เราก็ติดงานจริงๆนะครับพี่แล้วเราก็เราก็แสดงความเสียใจไปแล้วไม่เครียดนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนคงเข้าใจครับมันเป็นสิ่งที่ที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ครับ
อืมใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะโอ้ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วคือเขาติดงานจริงๆแล้วก็เป็นงานบุญด้วย
ดิฉันแอบสงสัย สงสัยนิดหนึ่งได้ไหมอะ
อ่ะ
มันมีตั้งหลายวัน ไปสักวันหนึ่งไม่ได้เหรอ?
เอออันนี้ต้องถามเขาแล้วแหละ
เออ
เออไม่รู้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวสวยหมวยเนี่ยแหละค่ะจันจิจันจิรานะคะหนุ่มโอ้บอกว่าจริงๆยังคงสนิทกันเหมือนเดิมนะจ๊ะถึงแม้ว่าพักนี้จะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันขนาดจันจิเขายังไม่มีเวลาเจอกันเลยคุณเอาง่ายๆ
อา เออ เนาะ ๆ ๆ ๆ
ส่วนคลิปที่เจ้าตัวแสดงความห่วงใยฝากไปถึงอาม่าของสาวจันจิที่กำลังป่วยอยู่นะคะโอ้ก็มองว่าเออก็เป็นเรื่องปกตินะก็เนื่องจากว่ามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมมาก่อนหน้านี้และแม้ว่าจะดูเหมือนความสัมพันธ์จะไปได้สวยแต่ว่าโอ้บอกเลยว่ายังไม่รีบร้อนเรียกแฟนนะคะ
ก็โอเคครับก็ก็ก็ไปด้วยดีครับ
เราอัดคลิปเหมือนแสดงความห่วงใย
ใช่ครับใช่ครับอืมก็ไปเยี่ยมปกติไปเยี่ยมผู้ใหญ่
ยังสนิทกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะก็ไม่ห่างครับก็ปกติก็คุยค่อยๆเป็นเป็นค่อยๆไปเราก็ไม่รีบ
แฟนดีคะ
ยังนะพี่ไม่รีบครับครับผมค่อยๆไปครับผมไม่รีบโอ้ค่อยชิวๆเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวบอกจ้ะตอนนี้ยังจ้ะ
อืม
ยังกักอยู่ยังขอไม่เรียกแฟนไม่รีบเรื่อยๆแล้วกันนะคะถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนี่คือจะแถลงข่าวออกสื่อเลยเหรอว่าแบบตกลงคบกันแล้วอย่างนี้เหรอโอ้
นั่นสิโอ้โฮ แฟนคลับรับไม่ได้นะ เพราะขนาดยังไม่แถลงข่าวเปิดตัวเนี่ย โอ้โฮ มีเพจ Anti เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอะ
คือตอนตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเออเริ่มจะเข้าใจแล้วนะ
ใช่ อะ